ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission Complete
ครับผม
บีธนวัฒน์ชอบร้องเพลงอะไรครับบีธนวัฒน์ชอบร้องเพลงอะไรครับ
เฮ้ย
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพวกเรา MiTH PUBG ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mission Complete
ครับผม
ก็เป็นรายการใหม่
อะไร
EP แรกของพวกเรา MiTH นะครับก็จะมาทำกิจกรรมสนุกๆให้เพื่อนๆได้ชมได้สนุกกันไปแน่นอนว่าอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เพจ MiTH ไว้ก่อน <laughs> YouTube ด้วย
เอออย่าลืม
อย่าลืมนะ
นะครับว่าครั้งแรกอะครั้งแรก
ไอตัวนี้น่าเป็นพิธีกรมาก
อ่า
โอเค
<laughs> ไป
นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยโดยเกมแรกเนี่ยจะเป็นเกมรู้หน้าไม่รู้ใจแล้วก็อะไรนะ
อืม
ไม่ได้เกมแรกมีเกมเดียว
รู้อะไรไม่เท่ารู้กัน
รู้อะไรไม่เท่ารู้กันมีติดขัดบ้างรายการเรียวๆไปเลยนะฮะ
เกมรู้หน้าไม่รู้ใจ รู้อะไรไม่เท่ารู้กัน แบ่งทีมเป็น 2 ทีม ทีมละ 2 คน โดยทีมงานจะมีคำถามให้ทีมละ 6 คำถาม ตอบคำถามโดยการเขียนลงไปในกระดาน ถ้าตอบคำถามออกมาตรงกันได้ 1 คะแนน ถ้าไม่ตรงกันได้ 0 คะแนน ทีมไหนได้คะแนนเยอะกว่าได้กินไก่ KFC อร่อยๆไปเลย ส่วนทีมที่แพ้ได้กินขนมขาไก่
โอเคมาเดี๋ยวเราจะไปเริ่มเกมแรกเลยเดี๋ยวจับคู่กันก่อน
อ่าแล้วใครคู่ใคร
มาโดยเราจะใช้กำแบ สมัยก่อนเนี่ยกำแบเนี่ย
กำแบ
อะไรคือกำแบ
โอน้อยออกไงโอน้อยออก
อ๋อ
โอ้สับกูแก่เกิน
โอ้น้อยออก
แล้ว
ไม่ถ้ามึงจับอย่างเงี้ยใช่ไหมมึงก็จับไอ้เป็ดเนี่ยไปคู่ไอ้บีเพราะมันอยู่ด้วยกันมานานกูเนี่ยไก่โบอยู่ด้วยกันมานาน
ให้แม่งรู้ว่ารู้จริงหรือเปล่าดีกว่านะ
เออ
โอเคจับคู่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ไหม
ประกำบงกำแบเลย
จับแล้วก็คือทีมแรกทีม A นะก็คือบีธนวัฒน์กับเป็ดดักแมนนะครับส่วนทีมที่2โอ้โหไอตัวนี้วาดรูปยับเลยส่วนทีมที่2เนี่ยคือพี่กรีนกับพี่โบ
อ่า แต่แป๊บนึงก่อนที่มันจะเข้าเรื่องอะไรเนี่ยมึงเนี่ยแค่นั่งกันแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไอ้นี่ อันนี้ใคร
ไอ้โบไอ้โบ
เยสลู
มันเหมือนกูตรงไหนวะ
เหมือนตรงไหนไม่เหมือนหรอ
กู
นี่กูพยายามจะเหมือนแล้วนะ
นั่งกันแป๊บเดียว
ตกลงเราได้ทีมเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปเริ่มเกมกันเลย คำถามแรกนะครับของทีม A นะฮะตั้งใจฟังนะครับคุณบีมาเริ่มคำถามแรกของทีม A นะครับเป็นคำถามของดักแมนนะครับข้อแรกเลยดักแมนใช้ปืน
ครับ
snipe เคาะอะไร
โอ้โห หนักเลยว่ะ
เขียนชื่อปืนชื่อเฮ้ยเดี๋ยวตัวมึงปืนมึงคำถามมึงด้วยเขียนชื่อปืนเดี๋ยวไม่พอต้องมีผลิตที่ปีไหนแล้วก็ประเทศอะไรด้วยนะชนิดกระสุน
เฮ้ย ต่อ เออ อันนั้นมากไปไอ้เหี้ยจบแค่นี้ก็พอแล้วมึง
มึงเขียนแล้วเร็วดิปืนมึง ก็เลยนะเฮ้ยมีวาดรูปปืนด้วย
ไอบีเสร็จแล้วไอบีเสร็จแล้ว
บีเสร็จแล้วฮะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงนี่นานจริง
เรียบร้อยทั้งคู่นะครับเตรียมพลิกแผ่นป้ายไปที่กล้องนะ
อืม
เดี๋ยวครับตัวนี้มีอะไรอ่ะอ๋อมีรอยกระสุนด้วยสุดยอดจิตรกร
<laughs>
นะฮะนับ1 3แล้วพลิกแผ่นป้ายไปที่กล้องเลยนะครับ
ครับ
1 2 3แมนใช้ปืน snipe เคาะอะไร
โอ้โห
ว้าว
SLR ครับผมเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม
ใครตอบไม่ได้
ยอดใครตอบไม่ได้วะเหี้ยคนดูทางบ้านพวกกูก็รู้เห็นแม่เด็กป.2 กูก็รู้อะไม่เป็นไรข้อแรกทีม A ได้ไป1คะแนนคำถามที่2นะครับเป็นคำถามของบีธนวัฒน์นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ใน MiTH ของพวกเราเนี่ยแต่ว่าบีกับเป็ดมีความสนิทกันมาได้ข่าวว่ารู้จักกันมา28 ปีใช่ไหม
ไม่พี่29
ไม่มึงต้องมาเวอายุไม่ถึงมึงต้องมาเวว่าเฮ้ยพี่ผมยังไม่ถึง28เลยมึงไม่ถึงเล่นดูไม่ได้ ฟังคำถามครับ คำถามคือบีธนวัฒน์ชอบร้องเพลงอะไรครับ
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ค่อนข้างยากนะฮะ
กูใส่เลยแล้ว
คือถ้าคำถามนี้มากูตอบไม่ได้
กูรู้
ได้เหรอเฮ้ยเราคนละทีม
เฮ้ย
เอาเป็นว่าใช้เซนแรก
เซนแรกใช้เซน
ถ้าเซนแรกคือ ถ้าเซนของเพื่อนรักที่ช่วงนี้ได้ข่าวมาเพลงนี้ว่ะ
เฮ้ยผู้ชมผมขนลุกแต่ติดเสื้อ นะฮะ
อะไร
3 2 1เปิดคำตอบครับบีธนวัฒน์ชอบร้องเพลงอะไรครับ
แทนชงกาแฟ อยู่ในคาเฟ่
แน่นอนจริงเลยเพื่อน
แทนบ่อย
มันถูกได้ไงวะ
ไม่ประเด็นคือ
ไอ้คู่นี้เครียด
ไม่ประเด็นคือ
ไอ้มันตอบถูก
ไอ้บีมันร้องแทนบ่อยจริงเหรอวะทำไมกูไม่เคยได้ยินกูสมกับเป็นเพื่อนรักกันจริงว่ะ โอเคนะฮะต่อไปเป็นคำถามข้อที่3ทำได้ไป2ข้อแล้วคือต้องบอกก่อนว่ามี6คำถามคะแนนเต็มคือ6นะ
อ๋อนี่คือกลุ่มผมทีม
ใช่
ใช่
ถ้าทีมผมชนะก็ได้กินไก่
ใช่ถูกต้องนี่ได้ไป2แล้ว
สบายตอนแรกว่าจะแก้มันหน่อย
คำถามที่2นะครับดักแมนฮะ
3แล้ว โอ้โห
ไม่มันเป็นมุก
เป็นมุก
พิธีกรอาชีพ
ไม่มีโบไม่มีโบนี่แย่นะ
ช่วยเตือนกูหน่อย คำถามที่3นะครับของทีม A นะครับดักแมนชอบสัตว์อะไรมากที่สุดครับผม
โอ้โห ใครคนที่คำถามขอถามหน่อย
เหมือนกัน
ไม่เหมือนแล้วพอมาคำถามกูสองคนนะแม่งยากเกินหินเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงไม่ต้องขนลุกใครก็รู้
โอเค ไม่มึงไม่ต้องวาดรูปมึงเขียนแค่คำตอบพอ ไม่ต้องวาด
ไม่หลายคนจะคิดว่าเฮ้ยไอ้เป็ดเนี่ยมันอาจจะชอบเป็ดแต่มันอาจจะไม่ชอบ แต่มันก็
เป็น border ใช่ไหม
อะไร border อะไร
ได้ มาเตรียมพี่คำตอบครับ1 2 3ไป ปองปอง แมวครับผมตอบถูกแล้วเฮ้ย
บางคนอาจจะคิดว่าเป็ด
ใครจะมาคิดว่าเป็ดก็มีแต่มึง
ใจเย็นใจเย็น ไอ้พวกนี้เริ่มโมโหแล้วที่คำถามมันง่ายไป มันคงอยากกินไก่นะยอดเลยครับไปเริ่มคำถามที่4กันเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเป็นคำถามของทีม A คำถามของธนวัฒน์นะครับคุณคิดว่า B ธนวัฒน์ เอาละพี่อะไรนะ โอเค B ธนวัฒน์ชอบเล่นแผน ที่ไหนมากที่สุดครับผม ในเกมเราจะมี 4 แผนที่
อ๋อ map
นะครับตอบไปเลยเฮ้ยอันนี้ค่อนข้างที่จะวัดใจเพราะว่ามันจะมี
ผมว่ามันไม่ค่อยวัด
อีรันเกลใช่ไหม
ก็ถือว่าได้คิดว่าสองคำถามอ่ะ
ผมว่าในเรื่องที่เราซ้อมกันมานานเราเขาเรียกนะความคิดมหรสพมันก็จะติดกันไป
อะไรคือมหรสพวะ
ความคิดของคนหมู่มากเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยเดี๋ยวยังไม่รู้ตัวเอง
อ่ะตอบไปนะฮะห้ามเปลี่ยนนะ
เอ้าไอ้ที่มันไม่มีตัว L
ไม่เป็นไร โอเคพร้อมทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับ
ครับ
1 2 3เฮ้ยมันตอบถูกว่ะ
ไม่มันตอบถูกนะแต่คนหนึ่งภาษาไทยอีกคนหนึ่ง
อ้าวได้อย่างนี้ให้คะแนนไหมเนี่ย
ได้ไหม
ได้ไหม
เอาไป 0.5 พอ
0.5
เอา 0.5 พอ
ไม่เฮ้ยเราก็ตอบเดียวกัน
เดียวกันน่ะ
ได้
ย
หยอก
ตอบไป
ยอกยอกยอก
โอเคนะคำถามข้อที่ 5 นะครับต่อไปเลยนะครับดักแมนชอบกินอะไรมากที่สุดครับอันนี้ได้คิดเลย
อันนี้รู้อันนี้รู้
เอามึงรู้อีกแล้วมึงรู้ทุกอย่างนะ
มึงรู้ได้ไงวะกูไม่รู้เลย
ไม่
ชอบสั่งให้กูสั่งให้เด็กอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเอางี้ให้มัน list ไว้ในหัวแล้วเรามารอดูว่ามันถูกเปล่าห้ามโกหกนะสาบานโกหกนะให้เป็น
สั่งให้กูแดกมึงให้กูสั่งให้แดกบ่อยใช่ไหม
ไม่อันเนี้ยมีแค่คนในครอบครัวเท่านั้นที่รู้
เออไม่ใช่คนในครอบครัว
มึงไม่ใช่คนในครอบครัวเข้าใจไหม
กูรอดู
โอเค 3 2 1 พี่คำตอบครับ เป็ดตอบส้มตำซึ่งแน่นอน
มันไม่ใช่ขนมปังได้ไงวะ
อ้าว
เรียบร้อย
ขนมปังมันสะดวกแค่ตอนแข่งเฉย
เป็ดตอบส้มตำ
มันกินขนมปังทุกรอบอ่ะ
บีตอบปีโป้เป็นข้อแรกที่ผิดนะ
แต่ไปต่างประเทศก็แดกขนมปังไอ้เหี้ย
ก็ต่างประเทศ
จากที่มันมีส้มตำไง
ก็กิน
ตอนนี้เป็น 5 คำถามได้4ข้อแล้วเหลือคำถามสุดท้ายนะครับมาลุ้นคำถามที่ 6 ข้อสุดท้ายเราจะได้ 5 คะแนนหรือเปล่านะครับคำถามคืออันนี้สามารถตอบได้ทั้งคู่เลยนะ คิดว่าใครกวนตีนที่สุดในทีมมิดพับจี
ไม่ต้องถาม
ไอ้เฮียตอบง่ายๆป่ะ
ไม่ตอบอย่าง
คือจริงๆเนี่ยเป็ดที่ว่าสัญชาตญาณอ่ะมันไม่ต้องคิดอะไรเลยตอบง่ายเลย
มีคนเดียวที่ไม่เหมือนเพื่อน
โอเคครับเตรียมการมีคำตอบนะครับ
ครับ
1 2 3
แล้วคือมึงดูมันตอบ
เฮ้ยมันตอบเหมือนกันว่ะ
เป็ดป๊อ
เป็ดป๊อนะฮะส่วนนี้ก็คือเป็ดซึ่งตอบตัวเองแล้วเป็นรูปกวนตีนก็คือเอาตีนเข้าไปแล้วกวนซึ่งผมบอกเลยว่าอ่านจัดให้มันบอกว่าไม่รู้กันได้ไป5คะแนนเลยว่ะทีมนี้ตบมือครับเอาล่ะต้องมารอให้ทีม B ของเราเนี่ยได้ลุ้นว่าถ้า6คะแนนเนี่ยจะได้กินไก่
มึงก็ต้องพูดอะไร
ไม่คือถ้าเราผิดตั้งแต่ข้อแรกคือจบเลย
จบแล้ว
เฮ้ยไม่มันมัน5 ใน6ไงต่อไปทีม
ถือว่าจบถือว่าดี
B นะครับคือพี่กรีนและพี่โบนะครับคำถามข้อแรกนะครับ
ว่าไป
กรีนเอสคูลูเซีย
เฮ้ย
อย่าไอ้เหี้ยไวไป
เฮ้ย
ยัง ไม่น่าจบมันได้
กรีนเอ็กซ์คูลูเซียชอบตะโกนคำว่าอะไร ได้อยู่ได้อยู่ทุกคนรู้ครับ
ไม่คือมันหลายคำอะถ้าเอาแบบว่าง่ายๆก็เนี่ย
ช่องแชทรู้ตอบกันได้นะคนที่ดูอยู่ต้องพูดกันได้นะครับเตรียมมีคำตอบ1 2 3
อ่ะ
ของโบเป็นตาย
ตาย
กินเป็นตาย ได้ไหมอย่างนี้ได้
ได้ได้
ได้เหรอ
ได้
ได้
ให้เหอะ
โอเคเจลูหนึ่งข้ออ่ะคำถามเพื่อนรักนะ
ไม่คือต้องบอกว่าถ้าบางคนอาจจะตอบว่าซากตอบว่าอะไรใช่ไหมแต่คำว่าตายมันคือคำที่ตะโกนแบบว่าเน้นที่สุด
ได้
คือถ้าเป็นผมอ่ะผมจะตอบว่าไอ้ฝัดที่แบบมันชอบตะโกนอ่ะอันนี้จริงๆนะ แต่คำนี้ได้ยินบ่อยอยู่ถือว่าได้ไปครับข้อแรกเริ่มสวยเริ่มสวยคำถามข้อที่2ของทีม B นะครับปืนกลที่ฮอนโบย่าชอบใช้มากที่สุดคือปืนอะไรครับ
ปืนกลเหรอ
ใช่ปืนกลครับ Assault Rifle นี่แหละ
ชอบที่สุด
AR เลยใช่ชอบที่สุด
ไม่ต้องถามอย่างนี้แพทปัจจุบัน
แพทปัจจุบันแหละแบบที่แม่งเล่นทุกวันเนี้ยที่แม่งเล่นทุกวันเนี้ย
มันยาก
ไปสันเหรอ
อีกแล้ว
เฮ้ยที่มันปวดไหม โอเค เตรียมมีคำตอบนะครับ3 2 1เปิดคำตอบครับ พี่ปองพี่ปองก็คือเบริลนั่นเองแต่พี่กีนจะเรียกเบลเบลเบล เบริลก็คือปืนที่เราใช้ในปัจจุบันเฮ้ยมาว่ะมีรู้นะเนี่ยต้องตอบให้ครบทุกข้อนะอย่างน้อยคือ5ก่อน
เอาไปนี่กำลังที่สาม
มาแล้วฟิลมา
แล้ว
คำถามข้อที่3ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ธนวัฒน์ชอบร้อง
เฮ้ย
อะไรที่คุณคำถามเก่าถามมาแล้ว
เอาละครับ
ใจ เมาส์ที่พี่กรีนชอบใช้คือเมาส์อะไรครับโอเคนะครับจะมีคำตอบครับ1 2 3เฮ้ย Logitech G Pro Superlight ครับ3คะแนน3ข้อเลย
ได้ลุ้นว่ะได้ลุ้นว่ะ
ฮะ
เป็นได้ไงวะ
โอ้ถ้าเป็นผมนี่ผมตอบ EC2B แน่นอน
Superlight
คือถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยมันคือ Superlight คือ Superlight ปัจจุบันนี้
เฮ้ยถือว่าน่ากลัวนะตอนแรกเขามีความรู้สึกว่าเอ้ยทีมนึงตอบได้เยอะจังนะแต่ตัวพวกเขาเนี่ยก็ตอบได้เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับผมแล้วงานนี้นะฮะไปที่คำถามข้อที่4นะครับดักแมนเนี่ยนะฮะ
อะไร
เอ้ยเดี๋ยว
คำถามข้อที่4นะครับของทีม B
ครับผม
ฮอนโบย่า
ชอบเรียกตัวเองว่าอะไร
อันนี้ยากจริง
อะไรอ่ะ
ชอบผู้หญิงแบบไหนครับ
โอ้ยอันนี้
ยากเลย
ไม่คือเอาเป็นว่าคำตอบเนี้ยกูตอบให้เพื่อทุกๆคนที่นั่งอยู่ตรงนี้
เฮ้ยแต่คือก็ต้องถ้าจะได้คะแนนเนี่ยก็ต้องตรงกับที่บอกตอบด้วย
ไม่ดีกว่ากูรักน้องกู
โอเค
ให้มันออกไปในภาพที่ดีดีกว่า
โอ้โห ชอบตอบนี้ ยอดชอบตอบนี้เฮ้ยชอบตอบนี้ไหน
กูให้คำตอบนี้แล้วกัน
เฮ้ยทำกูขนลุกอีกแล้วอ่ะ
เอามา
3 2 1ไอ้ป่องคุณยอด
อะไร
คือแบบคุณสนุกนะครับก็คือมันตอบแฟนตัวเองนั่นเองเพื่อคือพูดง่ายมันตอบเอาตัวรอดไปก่อน
เฮ้ย
ส่วนตัวเนี้ยตอบเพื่อปกป้องน้องเข้าใจป่ะ
ไม่อันนี้กูพูดก่อนนะ หน้าน้องสาวกูมันลอยเข้ามา กู
โอเค
เขียนอะไรอะต้องถึงหน้าน้องสาว
ก็คือโบชอบผู้หญิงแบบที่เป็นแฟนของโบนั่นเองก็คือแฟนของโบในปัจจุบัน
ใช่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 
ใช่ไหม
ใช่
แล้วไอ้โฟชอบแบบไหนพี่โฟ
พี่ชอบแบบพี่ฝน
ไม่แล้วคือกูเนี่ยโยน
ชอบอ่ะ
ถือว่าไว
ดูดิพี่กินเขาถึงแบบคือมันเป็นคำโกหกไอ้เพื่อนมึงก็ต้องเก่ง
กดดันกดดัน
กดดันปกป้องน้องมึงอ่ะต่อไปเป็นคำถามข้อที่5นะครับคำถามนี้ถ้าได้คือเสมอเลยนะฮะข้อที่5คือกรีนเอสคูลูเซียชอบไปเที่ยวที่ไหนหรือสถานที่ไหนมากที่สุดครับผม
โอ้คำถามนี้ทำไมกูตอบยากจังวะ
เฮ้ยออกไปหลายที่เหรอไม่แต่ตัวนี้ตอบได้
มันมีแค่ไม่ที่พี่ชอบไปที่สุดเลยจริงอะไรนะ ไปบ่อยมาก
แนนซี่
เฮ้ย
ไม่ใช่น้องสาวน้องสาว
น้องสาวโอเคโอเค
อ่ะ
นะฮะก็คุณบอกเสร็จแล้วเดี๋ยวรอพี่กินคิด
เนี่ยที่ใช้คำว่าไปเที่ยวนะ
ไม่ไปเที่ยวหรือสถานที่อะไรเพื่อน
สถานที่ที่พี่ไปบ่อยอะไรเงี้ย
บ่อยมากที่
ไม่เอาเป็นชื่อเลยหรือว่าแค่แบบรวมๆ
ไม่แค่รวมๆแค่รวม
เป็น topic หัวข้อ
ชอบที่สุดใช่ไหม
โอเคครับ เตรียมพิมพ์คำตอบนะครับ3 2 1 7 K วัด
ไอ้เหี้ยโหตอบถูกว่ะ
ก็พี่ใครก็ไปใครก็รู้ไปไว้
<laughs>
คนดูไม่รู้เลย
ไม่แต่กูก็ไปห้างบ่อยไงไม่อาจจะตอบพารากอนก็ได้ไง
อ๋อ
ไม่แต่ถ่ายรูปมาวันนี้มาทำบุญ
ใช่
เดี๋ยวเจอกันในทีมจอยเย็น
เมื่อวาน
ก็ไปทำบุญ
แม่มาทำบุญวันนี้ได้แค่เจอ
ไปทำบุญทุกวัน
โอ้
คนดูยังรู้เลยว่าไปวัดเสมอไปแล้วนะครับและนี่คือคำถามชิงดำคำถามสุดท้ายข้อที่6
จะแพ้แล้ว
ถ้าคือทีมเนี้ยทีมเป็ดป๊อกเนี่ยต้องลุ้นให้เขาตอบส่วนทีมพิกกี้เนี่ยต้องตอบเพื่อชนะจะได้กินไก่นะครับซึ่งแน่นอน2ทีมชนะกับแพ้เนี่ยได้กินไก่ทั้งคู่แต่ดูว่าจะเป็นไก่อะไรคำถามข้อสุดท้ายนะครับของทีม B พรโบย่าชอบสีอะไรมากที่สุดนี่ค่อนข้างที่จะ advance นะเพราะว่าผมขนาดตัวผมยังไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบสีอะไรอย่างพี่กีเนี่ยรู้พี่กีชอบสีฟ้า
ไอ้โบชอบสีเขียว
เฮ้ย
สีเขียว
สีเขียวสีเขียว มึงไม่รู้มาจากไหน
อย่างพี่กีชอบสีเขียวนะครับแต่มันค่อนข้างยากนะเดี๋ยวพี่โบตอบแล้วอ่ะโอเคคำตอบมึงคิดนานจัง
เสร็จแล้ว
โอเคครับคำตอบ3 2 1
เอาแล้ว
ตอบผิดนะครับ
โอ้โห
โบตัวโบชอบสีส้มแต่พี่กินตอบสีดำ
อันนี้คือสีที่สองรอลงมาจากสีส้ม
โลโก้ไงโลโก้ผมสีส้มเนี่ย
เอาเป็นว่าเสมอกัน5-5
อันนี้ advance
โอเค โฟกจูริโอ ชอบพูดคำว่าอะไรมากที่สุดนะครับ แบบว่ากูชอบคำว่าอย่าง
ไม่คิดก่อน
เฮ้ยมาปรึกษากันได้ปรึกษากันได้คือจริงๆผมจะมีคำติดปากผม ถึงขนาด
แต่มึงไม่เฉลยนะ
ถึงขนาดที่ มีเหมือนแบบว่าในสติกเกอร์ Facebook เลย นะในช่อง support เป็นว่าเนี่ยคำนี้ผมคิดนะผมสารภาพว่าผมจะไม่โกหก
มันเยอะมาก
มึงตอบเลยมึงตอบเลยเชื่อกู
เอาเป็นว่าคือผมอ่ะต้องบอกกันว่าผมอ่ะเป็นคนพูดหลายคำ
ไม่คือเอางี้ดีกว่าตอบคำถามมาปุ๊บแต่สองคำถามเนี้ยไอ้สองคำตอบเนี้ยมึงลองดูว่าแบบมึงคิดว่าไงอะไรอย่างเงี้ยกับคำตอบในใจ
คิดว่าไหนพูดบ่อยกว่า
ได้เดี๋ยวผมจะหันมองสองคำตอบแล้วก็ให้คะแนนโดยที่ไม่ละเอียด
ไม่
มาดิ
ได้อยู่ ไอ้เหี้ยไม่คิดว่าจะมาวันนี้ เตรียมมีคำตอบนะครับทั้งสองทีม1 2 3มีคำตอบครับ ทีมนี้คืออ้วน ก็คือฉีกไปนอกเกมเลยเป็นกูเรียกแฟนอ้วนอ้วน
มันก็เรียกบ่อยนะ
ส่วนทีมนี้เป็น สมาธิสติเยอะ
advance
ๆคือผมต้องบอกก่อนว่า
อันนี้บ่อย
มันเป็นคำที่ใช้บ่อยทั้งคู่แต่ว่า
อันนี้บ่อยกว่า
มันต้องยอมนะ
ไม่
อันนี้ใช้เป็นกี่ปีแล้วนะ
อันนี้ใช้กี่ปีแล้ว
คือมันไม่ได้เอาเรื่อง
ไม่ถามก่อนใช้กับกี่คน
ใช้คนเดียว
แล้วถ้าใช้คนเดียวต้องมีเป็นช่วงไปสัก3 ปี
ไม่ ให้คะแนนเลยคำนี้ไวสุดอ้วนนะเป็นชนะนะครับทีมเอชนะครับปรบมือด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปดูบทลงโทษกัน โอเคครับแล้วก็จบไปแล้วสำหรับเกมแรกนะครับผู้ชนะคือทีมเป็ดดักแมนนะครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับและนี่คือของรางวัลสำหรับทีมที่ได้กินไก่ ของรางวัลของทีมที่ได้กินไก่นั่นคือไก่ ตะกริ๊ง KFC นั่นเองนะครับมอบรางวัลให้ผู้ชนะ
ขอบคุณครับ
ของเขา
อ๋อ
นี่เลยผมบอกเลยว่า KFC ร้อนๆเหมาะสำหรับไก่นะครับซึ่งคือ chicken dinner ของเกม PUBG เราเองนะฮะส่วนทีมที่แพ้นะครับไม่ต้องเสียใจไอ้ผมมองขวาเรามีไก่ให้เหมือนกันนะฮะส่วนทีมที่แพ้ไม่ต้องเสียใจครับเรามีไก่เหมือนกันเป็นขนมขาไก่ รับมอบทั้งคู่เลยครับ พี่รับมอบทั้งคู่เลยครับ
ทำกินเองไหม
เย้ ได้ใจเลยโอเคครับโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันสนุกๆนะครับทีมที่ชนะได้แก่ทีมธนวัฒน์และเป็ดป๊อกนะครับ ก็ทีมที่ชนะนะครับแน่นอนได้รับไก่ไปเลย KFC นะครับร้อนๆเลยนะฮะส่วนทีมที่แพ้ไม่ต้องเสียใจนะครับพี่กินกับน้องโบแหมยิ้มยิ้มชอบเจ้าน้องไก่และรับไปรับครับ ชนหน่อยนะครับเป็นอย่างน้อยถึงแม้ว่าทีมจะแพ้หรือชนะไม่สำคัญสำคัญที่เรายังเป็นพี่น้องและทีมเดียวกันชนนะเชียร์
เชียร์
ครับก็ เค็มเหมือนกันนะน้ำไหมมีน้ำไหมจบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Mission Complete EP แรกนะครับสำหรับใครที่ดูและสนุกมีความสุขนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube MiTH ให้ด้วยนะครับไลค์เพจ MiTH ไว้ด้วยนะฮะ EP หน้าเป็นอะไรอย่าลืมมาเจอกันนะครับฝากติดตามด้วย หมายถึงว่าเป็นอะไรก็เดี๋ยวมาเจอกันไม่ได้ถามว่าเป็นอะไรนะครับก็พวกเราลาไปก่อน MiTH PUBG ในวันนี้นะครับฝากด้วย Mission Complete นะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ